สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะครับ สองห้าหกสี่ เมื่อตอนช่วงเที่ยงนะครับ มีฝนตกลงมานะครับ ช่วงเช้าแดดดีพอสมควรเลยนะครับ ก็ มาดูซิว่าลมเนี่ยเป็นลมทิศไหนนะครับ แต่ เดาเบื้องต้นน่าจะเป็นลมที่ระดับ ห้าร้อย เฮกโตปาสคาลนะครับ ที่นำเมฆกลุ่มนี้มานะครับ อันนี้เราจะมาดูภาพ เรดาร์ฝนย้อนหลังนะครับ เมฆเริ่มก่อตัวนะครับ เห็นไหมครับ ก่อตัวที่ระยองนะครับ ขยับมานะครับ เห็นไหมครับ การเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกจริงนะครับ ครับ บ่ายสองบ่ายสามแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนช่วงตอนช่วงเย็นก็อากาศดีนะครับ เรามาดูใหม่นะครับ ตอนสิบโมงกว่านะครับ ปุ๊บ เริ่มก่อตัว เที่ยงนะครับ ตกนะครับที่อู่ตะเภา ขยับตัวมานะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะการเคลื่อนตัวก็จะจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกนะครับ โอเคครับ ต่อไปเรามาดู มาดูลมนะครับ ดูซิว่าลมจริงไหมเอ่ย ลมที่ระดับ ผิวพื้นก่อนนะครับ ลมที่ผิวพื้นเนี่ย เป็นลม เป็นลมเหมือนจะไปเป็นลมทิศตะวันออกนะครับ ความเร็วก็สองน็อตก็ ความเร็ว ลมอ่อนนะครับ ที่ผิวพื้นนะครับ ต่อไปดูที่ เก้าร้อย ห้าสิบ เฮกโตปาสคาลนะครับ อันนี้จะเป็นลม ตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ กำลังอ่อนเหมือนกันนะครับ ต่อมาดูลมที่ แปดร้อยห้าสิบ เฮกโตปาสคาลนะครับ อันนี้ลมค่อนข้าง นิ่งเลยนะครับ หนึ่งน็อต ตอนช่วงเที่ยงนะครับ ลมจะนิ่งนะครับ มาดูลมที่ เจ็ดร้อย เฮกโตปาสคาลครับ ลมที่ เจ็ดร้อย ในตอนช่วงเที่ยงเนี่ยเป็นลมชัดเจนคือเลยนะครับ เป็นลมตะวันออกคือพัดจากตะวันออกไปตะวันตก เจ็ด นอตนะครับ ทิศทางเดียวกับการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนนะครับ มาดูที่อีกระดับหนึ่งระดับที่ ห้าร้อย เฮกโตปาสคาลนะครับ อ่า ชัดเจนครับ อันนี้ ลมนำพาฝนนะครับ พัดจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตก สิบสอง นอตนะครับ